สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราใกล้สิฮอดงานแล้ว แต่ว่าเรามาแวะ งานมันให้ยูเทิร์นอ้อมไปอีกทางหนึ่งประมาณ8 กิโลนี่ล่ะก็ฮอดงาน แต่ว่าเราอ้อมมาอีกทางหนึ่งประมาณ3 กิโล มาหยังพี่น้องมาเบิ่งกันค่ะ ฮ้อนๆค่ะพี่น้อง แอดมินขับรถหาโลตัสกับบิ๊กซีบักโดนอ้อมไปอ้อมมา มันบ่มีโลตัสบ่มีบิ๊กซีแหมจ้ะ เส้นทางนี่ที่มานี่บ่มีเลย
ข้างบนไหมคะ ข้างบน
ขึ้นข้างบนหรือเปล่า
ค่ะ ใช่
นั่นไง179 บาท ทำซื้อหน่อยนะ
ค่ะ จะไม่ไอใช่ไหม
ไม่น่าจะไอค่ะ
ของมันน้อยน้อย เขาทำไหน
มันคือจั่งห้างสิร้างล่ะแหมพี่น้อง เอ้ามันมีส่ำนี้ติ มันคือจั่งสิร้างแล้ว
อืม
ฮะ คือว่ามีศูนย์ดีแทค พู้นน่ะ ศูนย์ซัมซุง อ้าวเขาปิดแล้วเหรอ
ใช่
ตาย ศูนย์ดีแทคก็บ่มี ซัมซุงก็บ่มี ตายพี่น้อง <laughs> ที่เขามานี่เพราะว่ามันหยังมันมีศูนย์ดีแทคอยู่พู้นเห็นบ่ ซูมเข้าไปให้ FC ดูสิ นี่ แต่ว่ามันปิด
ไปที่อื่นไหม
มันปิดพี่น้อง เดี๋ยวปิดคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปขับรถหาอีกก่อน เพราะว่าตอนนี้มัน6 โมงแลงแล้ว <coughs> โอ๊ย เมื่อยพี่น้อง <coughs> เมื่อกี้ <coughs> เราไปบิ๊กซีมา ศูนย์มันปิดพี่น้อง วันนี้ก็เลยมาเซ็นทรัลค่ะ มาเซ็นทรัล ตอนนี้6:30แล้วพี่น้อง
มาหาเฉย โอ้ย
เห็นแล้ว
เดินช้าๆหน่อย
ไปฮอดงานมาแล้วเด้พี่น้อง ไปฮอดงานมาโดนเติบแล้ว บัดนี้ FC เพิ่นก็โทรมาเนาะ ก็เลยได้มานี่ล่ะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ต่างประเทศ ให้เราเป็นสื่อกลางให้ แต่ว่าสิเป็นของไผพี่น้องท่าเบิ่ง สิเป็นของผู้ใดในวง ปิดคลิปก่อนก็ได้ค่ะ ฮอดแล้วพี่น้อง กรีนแอปเปิล อันนี้ซื้อเหรอหรือซ่อม
ต้องถาม ตรงนี้แหละ
เมื่อย
หอบเลย อันนี้ค่ะ
อันนี้สำหรับซื้อหรือซ่อม
ถาม
นี่
อ๋อ
ดู มัน
ครับดูเป็นสินค้ารุ่นใหม่
อันไหนอันเก่าอัน
อ่ามันใหม่หมดเลยครับคุณลูกค้าตัวนี้เป็นซีรีส์8ตัวนี้ SE รุ่นที่2มีไซส์เล็กครับอันนี้ไซส์ใหญ่
ไซส์เล็กเท่าไหร่คะ
ใช่ครับคุณลูกค้าดูเป็นรุ่นไหนอยู่ครับ
ซีรีส์อันนี้มันเป็นซีรีส์8ใช่ไหมคะซีรีส์7 นะคะพี่หมด
ใช่ครับมีทั้ง 8 ซีรีส์7จะไม่มีสินค้าแล้วครับเริ่ม
ซีรีส์7สินค้าหมดแล้วค่ะเหลือแต่ซีรีส์8
ถ้าอันเนี้ย
ก็ใช่ค่ะเนี่ยซีรีส์8ตัวใหม่ล่าสุด
ใช่ครับอันนี้ซีรีส์8
ราคา
เริ่มต้น15,900ครับ
ตัวเล็กเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ เขาแชทมา
ซีรีส์8
สวัสดีครับเชิญเลยครับ
อันนั้นไม่มีของใช่ไหม
ใช่นะคะ
อันนั้นไม่มีของใช่ไหมคะ
ตัวไหนครับ45เหรอครับใช่
อันนั้นเป็นตัวใหญ่ค่ะแม่
ใช่ครับวันนี้ไซส์ใหญ่ครับ
อ๋ออันนี้อันเนี้ย
มีครับมี
อันนี้ไซส์เล็ก
15,000
ใช่ มันมีแต่ตัวใหม่ล่าสุดจ้ะอยู่ช็อปตัวเก่ามันบ่มีจ้ะซีรีส์7ซีรีส์6จั่งซี้มันบ่มีของแล้ว
16,900
15,000 15,000 เท่าไหร่นะพี่
15,900ครับ
<coughs> 15,900จ้ะอ้าย จ้าเป็นของตัวเป็นตัวของผู้หญิงค่ะแต่แบบเดียวกันกับของอาละเลยจ้ะแต่ว่าเป็นตัวของผู้หญิงของอาละจะเป็นตัวของผู้ชายจ้ะแม่นจ้ะอ้ายเปิดกล้องเบิ่งก็ได้จ้ะจ้าเปิดกล้องเบิ่งน้องสิให้เบิ่งนี่จ้ะอันนี้ตัวนี้ของผู้ชายจ้ะตัวนี้ของผู้หญิง
อันนี้แหละเหมาะกับน้อง
จ้ะอันนี้ราคา15,900จ้ะนี่ตัวของผู้ชายจะแพงกว่าของผู้หญิงจ้ะมันมีจักสีมันมีกี่สีคะ
มีกี่สีครับเดี๋ยวเช็คสินค้าให้สักครู่ไซส์เล็กนะครับ
ไซส์เล็กของผู้หญิงค่ะเดี๋ยวเพิ่นเช็คของให้จ้ะอ้ายว่ามันมีสีใด
เอากะอีหลามักสีชมพูให้บ่
แม่นจ้ะเพิ่นมักสีชมพูแต่ว่าของมันบ่ค่อยมีแล้วแหมจ้ะ
แต่ว่า ถ้าขาวนี่งาม
เอาสายสีชมพูก็ได้
สายสีมันมีสายสีชมพูไหมคะพี่
ไม่มีครับ
อ๋อบ่มีจ้ะอ้าย
จะเป็นส
ขาวงามี
ตามตัวเครื่องเลยครับลูกค้า
เอาสีใดบ่
จะมีสีขาว
ขาวงาม
แต่ว่าเดี๋ยวพี่เขาไปเช็คสินค้า
เดี๋ยวเพิ่นไปเช็คอยู่จ้ะ
ใช่
<coughs> แต่ว่าหนูว่าสีนี่ล่ะงามเนี่ยจ้ะ
สีใด
เนี่ยจ้ะงามกว่าสีดำ
บ่อันนี้มันแม่นอยู่แต่ว่าสายแหม
อ๋อสายมันเราต้องหาซื้อเพิ่มบ่หรือจั่งใด
เอามันเปลี่ยนได้ค่ะ
มันเปลี่ยนได้ไหมจ๊ะ
ฮะ ไม่ดีไม่แต่แปด
นะคะ
แต่ซีรีส์8ครับถ้าซีรีส์8จะมี3สีครับสี silver ครับที่เป็นสีเงินแล้วก็
ค่ะ
Midnight เป็นสีดำครับแล้วก็ Starlight
ค่ะตัวนี้สวยเนาะ
อืม
สายมันเราหาเปลี่ยนได้ใช่ไหมคะพี่
สายมันสามารถเปลี่ยนได้ครับ
มีขายเหรอคะหรือว่ายังไง
มีครับ
มีที่นี่ก็มีขายเหรอคะ
มีครับมี
อ๋อ
เส้นละ1,800 บาท
ท่าน
อ๋อ
มีสายสีชมพูไหมคะ
สีชมพูเหรอครับตอนนี้ขาย
ถ้าสายมันพอเราซื้อสายเพิ่มมันเสร็จละ1,800จ้ะอ้ายแต่ว่าบ่มีสีชมพูเลยจ้ะ
เอาแบบ basic ก่อนเดี๋ยวเดือนหน้าเอาสายให้ใหม่ก็ได้
ขาวนั่นแหละเอาขาว
สีนี้แหละค่ะมันจะได้เข้ากับสาย
สีเงินนะครับ
อื่นใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาซื้อสายใหม่เนาะจ้ะ
แม่น
15,900 บาทซ้ำ16,000กันละเนาะอ้าย
อ่ะ
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกซื้อเหล้ากินเบิดหลายกว่านั้น
<laughs> ซื้อเรากินเบิดหลายกว่านั้นมันว่าจ้ะ
ราคาพูด
จ้า
ทำนี่หนึ่ง
จ้า
นั่นนี่แหละ
เป็นโอนจ่ายได้ไหมคะพี่อ๋อจ้ะเดี๋ยวอ้ายจังโอนเงินมาเดี๋ยวหนูส่งสแกนของช็อปแอปเปิลให้แล้วอ้ายจังสแกนจ่ายก็ได้จ้ะ
ได้ครับสแกนได้
บ่เอาของอันปรับใจก่อนก็ได้เดี๋ยวเอาบัญชีมาให้เดี๋ยวผมโอนให้
อ๋อ
เออ
ได้ได้ได้จ้ะอ้ายได้จ้ะได้จ้ะโอเคค่ะอ้ายเดี๋ยวหนูจ่ายเงินก่อนค่ะ15,900จ้ะอ้าย
โอเค
จ้าจ้าจ้า
เออ
งานไปหอดงาน
ก็ไปฮอดมาแล้วแม่จ้าบัดนี้ อั่นหนูไปเฮ็ดงานแล้วหนูก็ย่างหนูก็ออกมาซื้อให้
อ๋อ
จ้า
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนิดนึงครับ
โอเคจ้า
โอเค รอเบิ่งเซอร์ไพรส์อยู่
จ้าจ้าจ้า
ส่งสลิปมาโอ้ส่งบัญชีมาเลยเดี๋ยวมื้อเช้าโอนให้
จ้าจ้าอ้าย จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
อ่า
คนใช้ iPhone ไหมหรือว่า
ใช่ค่ะ
ใช้ iPhone ค่ะเป็น 13ธรรมดา
ใช้ iPhone เนาะ โอเคเดี๋ยวผมแนะนำนิดนึงเคยได้ยิน Apple
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวนะพี่น้องเดี๋ยวเรามาพ้อกันตอนคลิปที่เราจะเอาไปเซอร์ไพรส์เนาะค่ะแต่ว่าถ้าเบิ่งว่าเราสิไปเซอร์ไพรส์ไผเนาะค่ะแต่ว่าตอนนี้เรากำลังสิจ่ายเงินได้แล้วซีรีส์8ตัวใหม่ล่าสุดตัวของผู้หญิงเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปต่ออยู่หน้างาน
ได้
แค่นี้เหรอคะ กำลังเซ็นซื้อแล้วค่ะพี่น้อง หน้างานเนาะหน้างาน โอเคค่ะ
เดี๋ยวคุณลูกค้าเช็คตัวเครื่องก่อนนะครับอย่าเพิ่งเปิดเครื่องนะครับดูให้เรียบร้อยก่อนว่าตัวเครื่องมีตำหนิหรือเปล่า
สวยไหม สวยไหม
ทีนี้จะให้ผมช่วยบอกวิธีการ
ค่ะ 15,900 บาทก็ส่ำ16,000นั่นล่ะเนาะค่ะ เพราะว่าคันซื้อ <coughs> สายเพิ่มมัน1,800เดี๋ยวสายก็สิมาซื้อใหม่สายที่เป็นของผู้หญิงน่ารักน่ารักมันสิมีลายรุ้งลายนั้นลายนี้จั่งซี้นะเป็นสีแดงสีหยังแต่ว่าเสียดายบ่มีสีชมพูช็อปนี้เนาะค่ะก็เลยบ่ได้สีชมพูเดี๋ยวสายจั่งสิมาหาใหม่ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันอยู่งานว่าเราสิไปเซอร์ไพรส์ไผเพราะว่ามื้อก่อนนี้เพิ่นโอนเงินมาให้เฮ็ดมาลัย10,000 บาทมื้อนี้อีก16,000 บาทเนาะพี่น้องโอเคค่ะ